มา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 
เราสอบ
อยู่บันไดได้ล่ะ
อยู่บันไดได้ล่ะว่าจ๋าบอก
ล่ะจ๋าบอกอ้ายแหน่
สังว่างามแท้ๆอีนางน้องซื้อจังได
โอ้ยอ้ายเอ้ยน้องนั้นอยู่ไกลๆบ้านขอคำจำไว้แหน่ไปมาให้แวะเยี่ยมกินข้าวจังคอยไปเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ไอ้ในเหลียวเห็นหน้ามีว่าจ๋าอยากถามเขาถามข้าวน้ำถามข้าวทั้งป่า ถามข้าวหน้าถามข้าวทั้งเขาถามข้าวเจ้าละมีแฟนแล้วหรือบอหรือหลัวมีแต่สู่ผัวซ่อนน้องบอมีสันบอล่ะเอ้ย
โอ้ยอายเอ้ยน้องนี่นะพัดตะเป็นสาวขึ้นบ่มีเครือสิเกี่ยวพุมว่าจะเป็นภูมิใหม่เครือสิเกี่ยวกับบ่มีดอกอาย น้องนี่ปอดอ้อยซอยเสมออ้อยกลางกอกาบกะบ่ฮอนอหน่อยกะบ่ซ้อนสู้สิซ้อนผัวหล่ากะบ่มีดอกอายมีแล้วแฟนน้องปัดยังเป็นลูกชายเพิ่นพ่อได้เอิ้นว่าสู้บ่ท่านได้แต่งงานอายเอ้ยอายเอ้ย
โอ้ โอ้ สันบอ
แม่น
น้องสาวเอ้ยอาอยากยับสวนหมอนมาซ่อนสวนหมีอยากยับสวนบักมีมาซ่อนหมากขนุนสิได้บ่ล่ะเอ้ย
ห่วยสั่งเว้าแท้ อายเอ้ยท่านบ่จริงอายอย่าเว้าท่านบ่เอาอายอย่าว่า อย่าเฮ็ดคือตอกมัดกาดำหน้าแล้วเหยียบใส่ตมอายอย่าติแถลงลมตมบ่มีพลาดหมื่นได้อายคืนบ่มีน้ำหอยที่วิ่งแทนบากกระเบาได้อาย ย่านหลายเด้ย่านไอ้มีเมียสอนนอนเคียงสอนบอดเด้เนาะ ย่านเลี้ยงลูกหน่อยหาอาย ของอายอยู่เพื่อนซะแล้วอายเอ้ย
โอ้ล่ะเอ้ยไอ้นี่ปอดอ้อยซอยคือดังตองตัด ถ้าตาเป็นชายมาละบ่มีเมียซ่อนนอนแรงละเปียวดายได้น้องเอ้ย
โอ้ยแมนอยู่บนเนาะสังบัดปากหวานแท่บาบานมานี่นะ โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยเอาถ้ามันเว่ามวนแต่บาทนี่สิบตีแทงสิบตกตกหลุมบ่ บาทนี่ซอยหน่อยเฮ้ย โอ้ยอายเอ้ย น้องนี่นะน้องนี่นะญาติผสมกับญาติผสมกับอาย วันใดเฮ้ย นางเสือมาหอยหน้าหนาตำญาติผสมศาสตร์เสือมาหอยโข่งแม่ทะเล โอ้ยน้องขี้ไล่ได้อายเอ้ย
แม่นบ่ คืองามแท้แต่ว่าขี้ไล่หลานนางเอ้ยคันบ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่
โอ้ย คุณน่ะ
เห็นแตะอุแองน้ำของน้องนั่นก็มวนใจได้ล่ะเอ้
โอ้ยสมัครไปจ้อยพะเนาะโอ้ยตายแล้วบาทนี่
ย
โอ้ยเว้ากับบ่ออกอะบาทนี่ซอยเองเนี่ยเฮ้ย โอ้ยแม่นอีหลีบ่เนาะเนาะ
โอ้เด้อ้ายเอ้ยอย่ามาตีแถลงเว้าเอาเล้ามาจักตอกจักบ่ถือคอยอบ่ถือฟองมันสิเสียวใส่มือได้อาย
โอ้ย จังสั้นบ่ลองสาว บ่เสียดอก ต้นไม้ใหญ่บ่มีผีสาวผู้ดีบ่มีสู่ธรณีสิอกแตกผีตาแหกบ่กินไก่ต้มสิง้อมเลี้ยงอยู่เฮ็ดหยังได้น้องสาวเอ้ย
ว้ายเว้าได้ไหมเฮ้ย อ้ายเอ้ย ถ้าแม่นอ้ายนะมักน้อง ให้มือตาใส่น้ำแจวได้บ่น้อ ถ้ามันสับแสบเจ้าเจ้าทนได้สิมักซ้ายซะแล้ว
เว้าปานนั่นบ่
ว้าย
โอ้ยหล่าเอ้ยอย่ามาตีแถลงลม ตมบ่มีพลาดมืน อย่ามาลื่นให้หลอกอ้ายให้มักน้องเด้ด่าเอ้ย
โอ้ยสัพพะพึกจงดุมบาทนี่
ค่าแล้วบอก ค่าแล้วค่ะค่าแล้ว
โอ้เด้อายเอ้ยอย่ามาตีแถลงลมหลงงมน้ำเข้ามา ว่าบ่มีคู่ซ้อนซึ่งแพ้อายจากการกลางไงเอ้ย ซึ่งแพ้การอาย
มันการธรรมชาติซื่อๆดอก
แมวเหี่ยวใส่บ่อ้าย
<laughs> เออนอน้องสาวเอ้ย <laughs> ขั้นบ่จริงอายบ่เว้าขั้นบ่เอาอายบ่ว่า ขั้นบ่ว่าเป็นหยังไง
ถ้าบ่แม่นทา
ขั้นบ่เป็นบ่นอนทาอายบ่ตีควายลง
ตีลงแล้ว
ตีลงแล้วตีขึ้นมันสิยาก
มันสิลำบาก
มันจะลำบากตัวอาย
อ้าย ตีขึ้นผู้เดียว
ตีขึ้นผู้เดียวบอก
แม่น แม่นถูกต้อง โอ้ยน้องว่าได้หลายบาทนี่